กลับมาอีกครั้งแบบยิ่งใหญ่สำหรับงานอีเวนต์ท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ TOHOKU JAPAN 2024 สวยฟินอินทุกฤดูกาลที่จัดโดยองค์กรส่งเสริมการท่องเที่ยวโทโฮคุนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์และเชิญชวนคนไทย ให้ได้มาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของเมืองโทโฮคุในอีกหลายมุมมองที่คุณไม่เคยรู้ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวมือใหม่นะคะ โดยได้มีการเชิญตัวแทนจาก 6 จังหวัด มาร่วมออกบูธนำเสนอของดีของเด่นแต่ละจังหวัด รวมไปถึงบูธโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะจากสายการบินและรถไฟ โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะได้รับเกียรติจากคุณจุนอิจิ คนโนะนะคะประธานองค์กรส่งเสริมการท่องเที่ยวโทโฮคุเข้าร่วมชมการแสดงเปิดงานนะคะและโชว์แล่ปลามากุโร่ภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
タイから東北への多くのお客様に来ていただくことと、今まで、東北の観光情報が必ずしもタイの皆様方に伝わっていなかった部分もありまして、昨年からこういう感じで東北観光フェアを開催しています。今年は本格的にコロナ禍が収束しましたんで、東北6県総力を挙げながら、観光情報を皆様に提供できればと思っております。
ก่อนอื่นวัตถุประสงค์แรกก็คือว่าอยากเชื้อเชิญคนไทยไปเที่ยวภูมิภาคโทโฮคุเยอะๆค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาคิดว่าข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวภูมิภาคโทโฮคุเนี่ยมันยังไม่ทั่วถึงกับคนนักท่องเที่ยวไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเริ่มจัดงานแบบนี้ค่ะจัดงานโทโฮคุแบบนี้เพื่อที่จะว่าให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวไทยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ ซึ่งวิกฤตโควิดอะค่ะก็คือมันจบลงไปแล้วก็คือจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาก็จะพยายามส่งเสริมในเรื่องของการให้ข้อมูลกับคนไทยเยอะๆค่ะ
直接東北の観光情報等々にタイの多くのお客様に接していただき、そして、実際東北に来ていただいて体験していただいて、東北の良さを多くのお客様に堪能していただければなと思っております。
ก็สิ่งที่เขาคาดหวังก็คือว่าอยากให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะสำหรับในการท่องเที่ยวโทโฮคุเนี่ยก็คือส่งถึงคนไทยทุกคน แล้วก็จากนั้นก็คืออยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยค่ะไปเที่ยวโทโฮคุแล้วก็รับรู้ได้ถึงประสบการณ์การท่องเที่ยว แล้วก็ได้รับรู้ถึงเสน่ห์ของโทโฮคุด้วยค่ะ
東北は日本でも一番春、夏、秋、冬のシーズンがはっきりしています。とりわけタイのソンクランの時期には東北各地で素晴らしい桜が堪能できますし、夏は夏祭りをはじめとして東北の魅力あるお祭りがたくさんあります。そして秋は真っ赤に映えるような紅葉とか、あるいは赤色だけじゃなくて黄色の紅葉等々も楽しめます。そして冬は樹氷をはじめとして雪が大きな観光のコンテンツになります。
สำหรับเสน่ห์ของโทโฮกุนะคะก็คือว่าโทโฮกุเนี่ยมีสี่ฤดูกาลที่ชัดแบ่งแยกชัดเจนเลยทั้งฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ช่วงฤดูหนาวซึ่งฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็คือจะตรงกับช่วงวันหยุดสงกรานต์สำหรับคนไทยพอดีเลยแล้วก็ที่โทโฮกุเนี่ยมีซากุระที่สวยงามมากๆแล้วก็อย่างในช่วงฤดูร้อนนะคะก็มี festival เนาะมีเทศกาลในฤดูร้อนที่ยิ่งใหญ่ สำหรับฤดูใบไม้ร่วงก็จะมีใบไม้แดงซึ่งไม่ใช่แค่สีแดงอย่างเดียวมีหลากหลายสีเลยมีสีเหลืองด้วยสีส้มด้วยค่ะแล้วก็สำหรับ ฤดูหนาวเนี่ยก็มี หิมะที่ ยอดเยี่ยมแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ
そしてそれぞれの季節に合わせて美味しい食べ物がたくさんあります。そしてフルーツ、いちごや梨や桃等も季節に応じて大変美味しいと思ってます。
และนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละฤดูที่ยอดเยี่ยมแล้วเนี่ยก็ในแต่ละฤดูเนี่ยก็ยังมีของอร่อยที่ และก็ยังมีผลไม้อย่างเช่น สตรอเบอรี่แล้วก็ลูกพีชต่างๆด้วยค่ะ
それから当然お酒とかワインとか、そしてタイの方が大好きな甘いケーキとかですね、こういうものもたくさんございます。
และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเหล้าสาเกที่ยอดเยี่ยมเลยของโทโฮกุนะคะแล้วก็มีไวน์ด้วยแล้วก็ยังมี ของหวานที่ คิดว่าคนไทยน่าจะชอบ
タイと日本、そして東北は非常に深い交流がございます。で、もともと一時期バンコクから仙台便まで直行便が飛んでました。私たちはその再就航を心から望んでますとともに、直接多くのお客様に東北を訪れていただいて、東北の良さを堪能していただければと思っております。
เขาบอกว่ารู้สึกว่าทั้งประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นรวมถึงโทโฮกุเนี่ยมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและที่ผ่านมาเนี่ยคือมี สายการบินมี flight นะคะที่บินตรงจากกรุงเทพไปเซนไดเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า flight นี้จะกลับมา แล้วก็หวังว่า คนไทยทุกๆคนจะมาเยี่ยมเยือนภูมิภาคโทโฮกุ แล้วก็มารับรู้ถึงเสน่ห์ของภูมิภาคโทโฮกุด้วยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมงานนะคะ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึงเว็บไซต์ของโทโฮคุได้เลยนะคะ